นิทานเรื่องหมู่บ้านคำเป็นกับหมู่บ้านคำตาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆสองแห่งอยู่ใกล้กัน คือหมู่บ้านคำเป็นและหมู่บ้านคำตาย ทั้งสองหมู่บ้านต่างอยู่ในอาณาจักรภาษาไทย และเป็นเพื่อนบ้านที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้ว ณ หมู่บ้านคำเป็น ที่นี่อบอุ่นสดใสเหมือนเสียงเพลง เสียงพูดของชาวบ้านเป็นเสียงยาว ฟังแล้วดูลื่นหู เช่นคำว่า มา ดู ไป ใครพูดก็เหมือนเสียงเพลง ดาดาดา เด็กๆในหมู่บ้านคำเป็นจะชอบร้องเพลงและลากเสียงยาวๆเล่นกันเสมอ พวกเขามีเคล็ดลับในการพูดคือ คำเป็นมักมีเสียงยาว หรือเป็นสระเสียงยาว และมีตัวสะกดที่อยู่ในมาตรา แม่กม แม่กล แม่เกย แม่เกิล และแม่กง เขามีวิธีการจำคือ แม่นมยวง เช่นคำว่า นอน ลอย ตี แต่ที่หมู่บ้านคำตายนั้นกลับเงียบและนิ่ง เสียงพูดของชาวบ้านเป็นเสียงสั้นเปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่า เช่นคำว่า ปัก จับ หัก ดับ ไม่มีใครลากเสียงนาน และทุกคำนั้นสั้นและหนักแน่น พวกเขามีเคล็ดลับในการพูดคือ คำตายมักมีเสียงสั้น หรือการผสมด้วยสระเสียงสั้น และมีตัวสะกดในแม่กก แม่กบ และแม่กด วิธีการจำคำตายก็คือ แม่กบฏ เช่นคำว่า ตก ปิด จบ วันหนึ่ง เด็กชายชื่อป้องจากหมู่บ้านคำเป็น ได้เจอกับกล้วย เด็กชายจากหมู่บ้านคำตาย ทั้งสองคนเกิดสงสัยว่า ทำไมคำพูดของเราถึงต่างกันนะ ป้องถาม ก็เพราะเรามาจากคนละหมู่บ้านน่ะสิ กล้วยตอบ เด็กทั้งสองจึงเดินทางไปพบครูภาษาที่โรงเรียน และเป็นผู้รอบรู้ในอาณาจักรภาษา คุณครูบอกว่า คำในภาษาไทยมีทั้งคำเป็นและคำตาย ถ้าเป็นคำเป็นก็จะมีเสียงยาวหรือสะกดด้วยมาตราตัวสะกด แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกิล และแม่กง แต่ถ้าเป็นคำตายจะมีเสียงสั้นหรือสะกดด้วยแม่กบฏ หรือแม่กก แม่กบ และแม่กด จำให้ดีนะเด็กๆ ถ้าเจอคำไหนแล้วไม่แน่ใจลองออกเสียงดู เด็กๆทั้งสองคนพยักหน้าแล้วช่วยกันแต่งเพลงขึ้นมาว่า คำเป็นเสียงยาว ฟังแล้วเพลินใจ คำตายเสียงสั้น เปรี้ยงปร้างดังเข้าไป มาลีมีเต่า คำเป็นแน่ใจ จะปักตบไง คำตายใช่เลย ตั้งแต่นั้นมาเด็กๆทั้งในหมู่บ้านคำเป็นและคำตาย ก็จำได้แม่นไม่มีลืม และใช้คำอย่างถูกต้องทุกครั้งที่พูด ข้อคิดท้ายเรื่อง คำเป็นและคำตายไม่ได้หมายถึงดีหรือไม่ดี แต่คือวิธีการออกเสียงในภาษาไทย หากเราจำหลักการได้ก็จะเขียนอ่านและพูดได้ถูกต้องเสมอ